มันไหมคะพี่สาธิต เที่ยวแสบบ่ แจ๋ว
อันแนวใดเขาเอิ่นว่าแกแกมันต้องแนมแนวใด
แกกับหัวงอกคุณแล้ว
แกกับหัวงอก นี่อุตส่าห์ส่งให้แกกันนี่เด้เบิ่ง
เขาแต่แขวเอวยังดี
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเด้อครับ
สวัสดีครับ
แห้งหนึ่งอัตรา
อ่าไปไสลูกพี่มื้อนี้
เอ้ย
ไปไสมื้อนี้ไปหาเลาะไสมื้อนี้
เบาทุเรียน มาฝากผมครับ
เอาทุเรียนฝากหงหงไหน หงไหนนี่หงไหนนี่
เดี๋ยวทุเรียนเพื่อนน้องของเขา
เออ เออ
ที่
บ่บ่บ่เอาไปฝากเขาที่เขาสิไล่ออก
เออเขาบ่ให้กลับค่าย
เขาสิไล่ออกเว้น อืมน้องหงน้องหง เอาไปจักเครื่องหน่วยเนาะ คำนี้ก็พอกินหลายได้สิอ้วน ได้สิบ่งามนั่นบ่ล่ะ หรืออ้ายว่าจังได
แล้ว
อืมผมก็ว่าสั่นละ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ออกจากเมืองศรีสะเกษจะพาอ้ายสาธิตไป สวนหมักทุเรียนสวนหมักทุเรียนมันเป็นสวนผู้อื่นผู้ไกลครับเป็นสวนของน้องไส้น้องฮักน้องแพง น้องเฟรมนำพลต้นแก้วเป็นลูกศิษย์อาจารย์เดียวกัน อาจารย์ขุนพลต้นแก้วนะครับ ก็สิไปสวนทุเรียนเพิ่นเพิ่นบ่ลองบ่ล่ำเด้อซุมื้อนี้เพิ่นเป็นเฒ่าแก่สวนทุเรียนไปแล้วอู้สวนทุเรียนบักหลายไร่บักหลายต้นนึงเนาะ ปีปีนึงได้เงินบักหลายล้านเขาสิมาล่ำให้เมื่อยเฮ็ดหยัง ยังแต่ ลามินนี่แหละเฮ้ พี่หาเอาเมียกันทะลักบ่ซั่นได้ นี่เป็นเฒ่าแก่สวนทุเรียนไปซะไอ้อาทิตย์ว่าจังได
แล้ว
หาเอาเมียสวนสวนทุเรียนเนาะ ตั้งแต่เป็นเฒ่าแก่ไปเลยสำบายไปเลย
เฒ่าแก่สาธิต
นี่ ไปพี่น้องครับเดี๋ยวเดินทาง ไปกันเลยครับ ครับพี่น้องครับวันนี้เอาแถ่ได้เบาเล่นกันมาซื้อในทางซื้อครับอ่ากำลังสิหอดสวนทุเรียน หนองทรายครับ หมอลำเฟรมครับ อ่าพอดีว่าทีมงาน อาจารย์ไม้น้องติ๊ก แล้วก็ พอจะกอหงเพิ่นเพิ่นมาหอดเป็นทีเรียบร้อยแล้วล่ะพอดีได้บอกกันมาเพิ่นอยากมาเที่ยวสวนทุเรียนอาจารย์ไม้ก็เลยพามา ที่ไปพอกันอยู่หันแต่ว่าผู้นี่รถนั้น ผมต้องไปหู้ต้องไปหู้สิมาซื้อทุเรียนไปฝากเขาแต่ว่าท่านในหู้ เดี๋ยวไปเบิ่งสีหน้าสีตาขั้นขั้นเห็นแล้วสิเป็นจังได ไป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 เลย เอาเอาเกือบให้อายน้ำเนี่ย เอาเปิดกระจกสิ พาพี่น้องไปนะพาพี่น้องไปวงทุเรียนนะไปไปหาน้องเฟรมนั่งเปิดประตูเปิดประตู ไปเลยไปเลย
ยังไม่มีอะไรที่ โอ้
โอ้พาพี่น้องไปนี่เจ้าของสวนมาแล้วเจ้าของสวนมาแล้วสวัสดีพาพี่น้องสวัสดีเจ้าของสวนแน่นั่น เจ้าของสวนมาแล้วเฒ่าแก่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้มีบ่เอาขอจอดข้างในบ่เลือดจะจอดนี่บ่
เจ้าของสวนมาแล้ว
อืม
ได้ได้ได้ถอยคนนี้ก็ได้
เอานั่นก็ได้นะ
โอเคโอเค
นี่ นี่ครับเจ้าของสวนหมูทุเรียน ครับ
มือนี้มือนี้ให้รับหน้าที่เป็นพิธีกรโอเค
โอ้ย
โอเคพิธีกร
ไปข้างในฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตั้งในหัวได้แบบ
เขาถ่ายเจ้าผู้เดียว เขาถ่ายเจ้าผู้เดียว
อะไรวะ
อาบน้ำมายังชั่วโมงวะเนี่ย
ฮะ
อาบน้ำยังชั่วโมง
อาบน้ำที่รถ
โอ้
คนอ่อนแยกมันจานอาบ
อาบน้ำนอนอยู่
ฮะ
นอนอยู่
โดนเยอะ
ใครบอกอาบน้ำแต่ขออยู่พี่บูลไปหอดแยกมันจานเจ้าจะอาบบ่เดี่ยวอยู่
ลามิน ลามิน ลามิน
ยาหัวหอย
บอกทั้งก้อนทั้งหัว
บอก
มันเลยมันกินกับพ่อเลย
พระเจ้าซ่า
กินก่อนเนี่ย
ถามไอ้ละมินเบอร์ข่อยโทรหาแต่ชั่วโมง
บ่บ่บ่ได้บอก บ่ได้บอก ผู้เพิ่นก็ยังคิดว่าสิมาซื้อบอกทุเรียนไปฝากผู้จัดการมาได้ผู้จัดการมากินแล้ว บ่ได้บอก
เห็นไงเมื่อกี้
เสื้อไผ่
อ่าเปิดคลิปมาว่าผมจะไปซื้อทุเรียนไปฝากผู้จัดการมาสั้นมาเพิ่นว่าเพิ่นว่าท่านนี่หูเด้
ผู้จัดการมันมันมันกินกัน
โอ้ยโอ้ยเสียเสียวเลยลูกพี่คอย มาเสื้อไฟเลยวะ โอ้ยอดเลย
พี่จ๋าพี่จ๋า
ถ้าเจ้าตั้งแต่จักโมงเจ้าวะ เขาจะออกมาตั้งแต่ตีห้าคนได้นี่
ใช่
แม่มา
มาถึงตั้งแต่แปดโมงเช้า
แม่มา
นอน นอนเซย
นั่งบ่
โอ้ย
เออ
นั่งรถนั่งรถ
มืออื่นสามโมงเด้ออ้ายสี่โมงท่านนี่ลูกอยู่
อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
เป็นยังไง
กินครับ
บ้านบอกอยู่หัวหลังเจ้านี่
จะไปฟิก
อันนี้อยู่สวนนี่บ่เฟรมของอยู่สวนนี่เห็นบ่
ทุเรียนติดโห
อืมเห็นบ่
เก็บทุเรียนมันไม่มีกลิ่นเท่าไหร่
ใช่มันไม่มีกลิ่นแต่มันมันหวานหวานมัน
มัน
ใช่ไหมใช่ไหมอ่า
มันไหมคะพี่สาธิต เที่ยวแจกวะ แจ๋ว ถ้าไม่แซ่บนี่โดนไล่ออกจากสวน จะฝากแต่ผู้จัดการนั่งเอกจะฟ้องว่าฝาก
ไม่รออ่ะ
น้อยใจเลยวะดิ ต่อให้ เออหนีก่อน หนี
ไหนแซ่บปะ
ไอ้กูกูดีกูดีกินไม่
วางไว้วางไว้เดี๋ยวกินเราก็ได้
ไม่ เราจะขนทุเรียนมายังไง
ขี้ข้านยางขี้ข้านยางเข้าใจไหม ให้
อย่างเดียวเลย
เนี่ยเป็นแบบพี่พี่ไม่ยาง
พี่ไม่อยากเหรอ ขึ้นมาดีๆที่แม่ยาสูบเลยนะมันจะจี้เขานั่น เออ เออเออ
ไหนวะ
นั่งนี่นั่งนี่นั่งไหนก็ได้ นั่งนี่ นั่งไหนวะ โอเค
ใครอยากหยางอยาก แล้วว่ากูกูกูขี้เกียจเดิน
ใช่หรอวะ
ขี้เกียจเดิน
ทำไมไม่เดิน
ขี้เกียจ
ขี้คานขี้คาน มาอ้วนขึ้นมานี่โอ้ยนี่นี่วะ อันแนวใดเขาเอิ่นว่าแกแกมันต้องแนมแนวใด
แกกับหัวงอกคุณแล้ว
แกกับหัวงอก นี่อุตส่าห์ส่งให้แกกันนี่เด้เบิ่ง
เขาแต่แขวเอวยังดี
อันนี้คือ ต้นบักทุเรียนจักปีครับ
เอามาแม่พิธีกร
พิธีกรมาติดาโอ้ตายเลย
ยังลงรถไม่ได้
ลงมาโอ้ยตายตายไอ้กู
ใครทำ ไปช่วยหน่อย
กันล่องเราเบิ่งไอ้เบิ่งนุ่งพวกเนี่ย
เออใช่
ขอโทษขอโทษเรื่องพิธีกรเนี่ยจังไหน
เอา
พี่ใช้เวลาศึกษานานไหมคะกว่าจะปลูกทุเรียน
โอ้ตั้งแต่ตัวแค่นี้
ก็นานอยู่นะครับ
ค่ะ
มันต้องง่ายกว่านี้
นี่บอนี่บอ
เฮ้ยหมาทุเรียน อับนับ
เอา
หนึ่ง
สาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ได้แล้ว